สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่สวนตากเหมยนะครับ วันนี้เราจะมาโชว์เครื่องตัดหญ้านะครับ นี่เครื่องตัดหญ้าที่สวนเราครับ อ่าสามตัวนะครับ รอ เดี๋ยวให้เขากินกันให้อิ่มก่อนเดี๋ยวค่อยไล่ออก <laughs> ไม่ใช่งัวเรานะ งัว คนในหมู่บ้านนี่แหละ กินกันอย่างอร่อยหญ้ากำลัง อ่อนๆเลย
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ แค่วัวชาวบ้านเขาหลุดเข้ามากินหญ้าในสวนนะครับที่เราก็เลยดูแลให้เขากินให้อิ่มก่อน คอยดูแลแม่เขาเหยียบท่อน้ำ ในสวนเราเท่านั้นนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ